สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำปี 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาโดยรวมกันในช่วงปีนี้นะคะ คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยต้องมองว่านะคะ เป็นปีที่มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีชื่อผลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ของการสร้างกุศลผลบุญนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ถือว่ามีดวงนะคะที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การช่วยเหลือ หรือคอยแก้ไขปัญหาให้นะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานในช่วงปีนี้ถือว่าเป็นปีที่งานยังเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าปัญหาหรือความเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานยังเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่นะคะ แต่ถือว่าปัญหาต่างๆนะก็ยังเป็นปีที่ยังควบคุมได้นะหรือยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังพึงพอใจอยู่กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ อาจจะไม่ใช่งานที่มีเรื่องของการเติบโตอะไรมากนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่จะทำคือบางคนอาจจะเป็นปีที่มีการเปิดกิจการใหม่ก็ได้ หรือว่าการทำธุรกิจที่บ้านนะคะ หรือว่าทำธุรกิจที่เราชอบแหละนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวกับธุรกิจของตัวเองในช่วงปีนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นปีที่เหมือนว่ามีความสุขกับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะหนักจะเหนื่อยแต่ถือว่าเป็นงานที่เราต้องการจะทำนะคะ แล้วก็ยังส่งผลดีในอนาคตด้วยนะคะ แต่ว่าตำแหน่งนะคะของผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะหรือตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวาร อาจจะเป็นตำแหน่งนะที่ต้องระวัง อาจจะเข้ามาสร้างปัญหานะหรือสร้างความเดือดร้อนให้นะกับเรื่องของการทำงานด้วย ซึ่งปีนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองนะคะ ต้องลงไปแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ แล้วก็ปัญหากับหัวหน้าด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องเข้าไปนะทำความเข้าใจ หรือว่าต้องเข้าไปนะพูดคุยหรือสร้างผลงานให้มากหน่อยในช่วงปีนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ต้องมองว่านะอิทธิพลของค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีที่มีการต่อเติมบ้านซ่อมบ้านนะคะมีเรื่องของการซ่อมรถนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักญาติพี่น้องนะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก คือบางคนมีเรื่องของความคิดที่จะนะคะปูกระเบื้องบ้านใหม่ด้วย หรือว่าถมที่ถมทางด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้จะเข้ามาในช่วงปีนี้นะ แต่คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ปีนี้นะคะจะเป็นปีที่จะมีโชคลาภการเงินนะคะ จากผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเข้ามานะคะทำให้มีโชคกับเรื่องของการเงินนะคะเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าไพ่เสียหายหรือไพ่ดาบเนี่ยซึ่งมันเข้ามาเคลื่อนไหวนะในตำแหน่งต่างๆ มันก็ยังทำให้คนที่เกิดราศีธนูยังเหนื่อยกับเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ฉันอยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงปีนี้ให้มากหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนะมีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นรักต่างวัย เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลานะ เพราะมันยังเป็นความรักที่เพิ่งคบหากันนะคะฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อน เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ในเรื่องของรักแท้นะคะ ถ้าถามว่าเป็นรักแท้ไหมยังไม่ใช่รักแท้ นะต้องใช้เวลาพิสูจน์ไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาปีนี้นะต้องใส่ใจกันให้มากนิดนึงนะต้องพยายามไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือต้องเติมความหวานกันให้เยอะต้องหาเวลาไปสร้างกุศลหรือไปทำบุญร่วมกันมากๆหน่อยในช่วงปีนี้นะมันก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านนะแล้วก็เรื่องของการเงินด้วยนะคะเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะเข้ามากระทบกระทั่งกันในช่วงปีนี้นะคะฉะนั้นปีนี้เรื่องของความรักนะต้องปรับกันให้เยอะนะต้องพากันไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวธรรมชาตินะคะแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันทุกเรื่องด้วยนะต้องเติมความหวานกันตลอดนะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะจะมีความหวานชื่นมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะปีนี้นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเต้านมนะทรวงอกช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะหรือกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบรวมถึงนะคะมีเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาอุบัติเหตุนะคะ ในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่าเดินเหินอะไรก็อาจจะสะดุดหกล้มนะคะแล้วทำให้มีเรื่องของการบาดเจ็บนะคะการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะการขยายตัวของเนื้อเยื่อเนื้องอกภายในร่างกายต้องระวังคนที่เกิดราศีธนูนะคะก็ต้องแบบไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญมากๆหน่อยในช่วงปีนี้เพราะไพ่กุศลขึ้นมาละนะกุศลนี่ยังถือว่ายังเต็มอยู่นะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีปัญหามากแต่กุศลที่เราสร้างมาเรื่อยๆนะทำให้นะคะ ปัญหาอุปสรรคในช่วงปีนี้เนี่ยนะไม่สามารถทำร้ายเราได้อย่างเต็ม 100% เพราะกุศลที่เราสร้างเนี่ยเป็นกุศลที่เข้ามาทอนปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วยฉะนั้นปีนี้ต้องสร้างกุศลตลอดนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีธนูเท่านั้นนะคะผู้ใหญ่ด้วยญาติพี่น้องด้วยนะคู่ครองคนรักลูกหลานบริวารนะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะซึ่งมันก็จะทำให้คนที่เกิดราศีธนูค่อนข้างกังวลใจนะคะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงปีนี้ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ วันพุธ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้นะคะก็คือนะคะ วันจันทร์วันอังคารและก็วันศุกร์ค่ะ ทิศที่เป็นทิศที่ดีนะคะทิศที่เป็นทิศเก็บทรัพย์ ของคนที่เกิดนะคะราศีธนูก็คือทิศตะวันตกนะ รวมถึงนะคะทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศนี้นะคะต้องทำให้สะอาดแล้วก็อาจจะสร้างหรือนำในเรื่องของน้ำล้นนะคะ ไปตั้งไว้นะตรงทิศตะวันตกด้วยนะเพื่อจะเป็นการปรับสมดุลนะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไหลเข้ามาหมุนเวียนนะคะได้เรื่อยๆ นะคะรวมถึงทิศเหนือนี่ก็เป็นทิศที่ดีนะในช่วงปีนี้เหมือนกันนะคะก็เป็นทิศที่ส่งเสริมกับเรื่องของการทำงานทิศเหนือนะทิศตะวันตกนี้ ส่งเสริมดวงด้านการเงินนะเป็นทิศที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคแหละฉะนั้นต้องทำทิศตะวันตกให้สะอาดนะคะแล้วก็ต้องทำให้เกิดความสว่างด้วยนะคะทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่นะคะคือต้องวางนะคะแหล่งน้ำเอาไว้นะคะทำให้มีการไหลเวียนของแหล่งน้ำกังหันก็ได้นะหรือสร้างกระแสลมนะคะทำให้มีการหมุนเวียนในตำแหน่งนี้นะคะการเงินการทองมันจะดีมากขึ้นนะส่วนทิศที่ต้องระวังนะก็คือทิศใต้นะคะแล้วก็นะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศนี้ไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรเลยสองทิศนี้ ไม่ควรต่อเติมเจาะเจออะไรเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้นะคะมีปัญหากับ คนในครอบครัวด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะไม่ดีนะ แล้วก็นะคะควรจะทำทิศนี้ให้เกิดความสะอาดเช่นเดียวกันนะคะไม่ควรเอาอะไรที่เป็นแบบเศษอาหารถังขยะนะไปตั้งไว้ในทิศใต้หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะมันจะทำให้นะความหม่นหมองของผู้อยู่อาศัยจะค่อนข้างเยอะแล้วก็สุขภาพร่างกายของผู้อยู่อาศัยนะคะณบ้านหลังนี้ก็จะมากด้วยนะคะฉันต้องทำให้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขออวยพรนะให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะถึงแม้ว่านะปีนี้นะคะมันจะมีไพ่นะคะที่มีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าเป็นปีที่คนที่เกิดราศีธนูอาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะแล้วก็ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นไพ่แคล้วคลาดเป็นไพ่กันไพ่แก้เป็นเรื่องของกุศลเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของผู้ใหญ่นะคะหรือการช่วยเหลือด้วยนะคะซึ่งไม่ว่าคนที่เกิดราศีธนูจะมีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงปี67นี้นะคะจะเจอคนที่ดีมากๆเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่องนะเรื่องของกุศลอย่าให้ขาดนะเรื่องของนะคะผู้ใหญ่นะคะก็อย่าให้ห่างเหินนะคะเราจะต้องเข้าไปกระชับเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยนะคะจะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีแล้วก็เพื่อนด้วยนะเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเจอคนที่ดีในช่วงปีนี้นะคะ ก็อวยพรแล้วกันให้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานการเงินสมปรารถนาในเรื่องของความรักสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้อะนะก็จะมีเรื่องของคลิปนะคะในแต่ละเดือนนะคะมาส่งให้กันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนแต่ละราศีนะคะคนแต่ละปีนักษัตริย์นะคะคนแต่ละวันนะคะแถมช่วงอายุให้ด้วยนะคะสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็นำไปปรับใช้สิ่งไหนที่รับฟังแล้วเกิดความรู้สึกไม่สบายใจนะคะก็นะคะไประวังไว้ละกันนะคะมันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะต้องเกิดขึ้นแต่เรารับฟังไว้มีประโยชน์มากกว่าเราไม่ฟังอ่ะนะเรากันเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็นะคะ สิ่งไหนที่เป็นความคิดไอเดียที่ดีนะคะก็นำไปใช้ละกันโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจตอนนี้อาจจะคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะแต่พอเรารับฟังไว้แล้วนะคะมันอาจจะมีโอกาสที่เราจะนำไปใช้เป็นธุรกิจของเราเองในอนาคตก็ได้ ฉะนั้นคนไหนนะที่เป็นลูกจ้างเขามานานแล้วเบื่อเหลือเกินกับการเป็นลูกจ้างเขาอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ปีนี้นี่ขึ้นไพ่สี่ไม้แล้ว มันเป็นธุรกิจขนาดย่อมนะเป็นธุรกิจที่เราทำกับที่บ้านนะคะฉันก็ถือว่ามีโอกาสที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีโอกาสจะเริ่มต้นกับธุรกิจของตัวเองอ่ะพอไพ่ The Fool มันเข้ามาเห็นไหมมันเป็นไพ่อิสระด้วย มันมีอิสระกับการทำงาน มีอิสระกับการใช้ชีวิต มีอิสระกับการทำธุรกิจนะคะฉันก็ถือว่ามันจะมีโอกาสที่ดีกับเรื่องงานขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ